อื
ชาวลัคนาราศีตุลระวังตัวเองนิดหนึ่งนะคะ
ม
ระวังมากๆเลยนะคะว่าปีหน้านี้จากปกติธรรมดานะครับจะกลายเป็น playboy playgirl นะครับ
อืม
ราหูเล็งรักเนี่ยดาวเสน่ห์มาดาวกามอารมณ์ก็มา
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะหาความวุ่นวายใส่ตัวแต่เสน่ห์มันยั่วจนกูอดไม่ได้
อุ๊ย รุมเร้า
เป็นเป็นคนที่ปกติดีนี่แหละแบบว่าเป็นคนที่เอ้ย อาจจะคุยกับคนอื่นปกติดีไม่ได้คิดอะไรแต่เมื่อดาวราหูมันเล็งรักทั้งกิเลสกิเลสกำหนัด
ค่ะ
ทั้ง เรื่องเซ็กส์เรื่องทางเพศมันวิ่งเข้ามาหาไม่รู้ตัวด้วยอิทธิพลของราหู
อืม
ทำให้มีโอกาสจะ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพรรค์นี้ หรือถ้าลุ่มหลงมากกว่านั้นอาจจะเสียตังค์ได้นี่คือสิ่งที่ผมบอกกับน้องกันเมื่อกี้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะไปเจอคนคนหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหคนนี้หนีไม่ออก คบไปคบไปอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้ว่าเรามีแฟนอยู่แต่อยากจะมีเราอยู่ในชีวิตอยากจะสร้างครอบครัวด้วย ต้องไปหาคอนโดหาอะไร
อ๋อ
เก็ตไหมเก็ตไหม
จะเสียเงินกับอะไรพวกนี
เออต้องระวังหรือถ้าเกิดสมมติเราเป็นผู้หญิง
้
แหมผู้ชายคนนี้ถูกใจเหลือเกิน
เปย์
เออ
พร้อมเพย์เลย
หรือไปชวนเข้ามาทำเป็นงานเป็นธุรกิจเป็นหุ้นส่วน
อืม
เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตโดยที่อาจต้องเสียต้อง ตุ้งตังด้วยนี่คือผมยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม ค่ะ
แต่ชาวตุลต้องระวังสิ่งเหล่านี้ที่สุดเพราะว่าเพราะว่าราหูทับกับมฤตยูเนี่ยไม่ธรรมดา แรง นะฮะมันหมายถึงเรื่องกิเลสกำหนัดเรื่องทางเพศเลยและยิ่งใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วระวังเรื่องเหล่านี้นำความร้าวฉานมาให้ โดยเฉพาะช่วงปลายปลายปีคือกรกฎาสิงหากันยาตุลา แต่สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาอบอวลตลอดเพราะหนึ่งดาวพฤหัสเองก็ไปเป็นอริสติมันไม่ค่อยอยู่แล้ว
อืม
มันเหมือนกับบางทีเคยเป็นไหมว่าบอกกับตัวเองว่าจะพยายามไม่ยุ่งกับใคร ไปมาคนนี้มาสเปคเลย
เด็กมันยั่ว อย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อ่านั่นแหละนั่นแหละหรือบางคนแบบไม่ไม่คิดจะมั่วแต่ทั่วถึง
ค่ะ อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ื ม
นี่แหละคือสิ่งที่ผมจะติงชาวลัคนาราศีตุลไว้ดวงความรักที่เป็นความรักแบบ
ค่ะ
เซ็กส์หรือว่าเรื่องการอารมณ์สูงมาก
อืม อย่างงี้หักห้ามใจไม่ให้จุดไฟราคะขึ้นมาได้ไหมคะอาจารย์?
ควรทำอย่างยิ่งแต่เมื่อราหูไปอยู่ในเรือนปัตตนิอยู่กับมฤตยู จะทำได้หรือ ติงกันไว้ตรงๆดูดูเสียงผมจะทำได้หรือเพราะว่าดาวคู่นี้แรงจริง
ค่ะ อืม
ๆแล้วมันแรงในลักษณะสมยอมคือฝ่ายตรงข้ามก็โอเคไปกับเราด้วยทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า เออ ปัญหามันมี มีโอกาสจะไปเจอแบบเนี้ยถูกไหมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชาวลัคนาราศีตุล
ค่ะ
ถ้าปกติเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว ปีหกหกห้า มีคู่เป็นเรื่องเป็นราวเพื่อให้ตัวเองหยุดเลย
หยุดได้ใช่ไหมคะ
ถ้า ควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นปีหน้าละกิ๊กเพียบ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจริงๆไม่ได้พูดเล่น นะคือแต่ว่าถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยหยุดตรงเนี้ยมีลูกไปเลยจบพอแล้วอันนั้นคือดี
อืม
เพราะว่าดาวราหูตรงนี้แปลความหมายอีกอย่างคือมันมาจากเรือนปุตตะหมายถึงลูกได้ นึกออกไหมฮะเหมือนกับยกตัวอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหเพย์บอย
ค่ะ
มีแฟนไม่ซ้ำหน้าคบทิ้งสองสามคนมีความรู้สึกเบื่อเบื่อแล้วอยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่แน่นอนในชีวิตคบปุ๊บมีลูกเลยพอจบ
เหมือนมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจ
ใช่แล้วก็มันจะได้ไปใส่ใจอยู่ไป concentrate อยู่กับเรื่องบุตรบริวารไม่ต้องเอาเวลาไป สมกึกสมกักอะไรอย่างนี้
รุ่มหลง